สร้อยพระหนึ่งห่วงที่ถักผสมผสานระหว่างเชือกเทียนกับเชือกร่ม วิธีการทำง่ายแสนง่าย ทุกท่านอยากทำเป็นไหมครับ ถ้าทุกท่านอยากทำเป็น เดี๋ยวเราไปฝึกทำพร้อมๆกัน ผมจะทำคลิปวิดีโอสอนถักทุกท่านแบบละเอียด ให้ทุกท่านดูรอบเดียวแล้วสามารถทำเป็นได้เลย ถ้าทุกท่านชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย มาเดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกจะเป็นในส่วนของเชือกร่ม เชือกร่มขนาด 2.5 มิล เชือกเทียน 3 สี สีที่ผมใช้แนะนำทุกท่านในวันนี้จะใช้ในส่วนของสีแดง สีน้ำเงิน และก็สีเหลือง มีกรรไกร มีเข็ม มีกาวร้อน มีสายวัด เดี๋ยวผมขอแยกอุปกรณ์แบบนี้ก่อนนะครับนะ อุปกรณ์ที่ผมแยกออกมาเนี่ย ผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังแบบนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ 3 อย่าง 4 อย่าง 4-5 อย่างเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของไฟ กรรไกร เข็มกาวร้อน สายวัด นี่คืออุปกรณ์ที่มันจำเป็น ทุกๆคลิปวิดีโอหรือว่าทุกๆการทำงาน นี่คือสิ่งที่จะต้องมีในการทำงาน ไม่ว่าจะทำสร้อยพระแบบไหนก็แล้วแต่เราจะต้องมีอุปกรณ์ 5 ชิ้นนี้นะครับนี่คืออุปกรณ์หลักๆเลย จากนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมสำหรับการถักสร้อยพระแบบนี้ก็ผมได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้ว มาทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาที่โต๊ะทำงาน เดี๋ยวผมพาทุกคนทุกท่านย้ายมาที่โต๊ะทำงานนะทีนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะว่าในส่วนของเชือกร่ม เชือกร่มที่เราจะต้องเตรียมมา ให้เราตัดมาในความยาว 26 นิ้ว 26 นิ้วจะเป็นมาตรฐานที่สวมหัวได้ เมื่อเราตัดเชือกร่มมาในความยาวที่ 26 นิ้วแล้ว จากนั้นให้เรารูดแบบนี้นะครับ ทำการไล่เชือกไม่ให้มันเป็นเกลียวพันกันแล้วทีนี้นำในส่วนของไฟฟู่นะ ผมจะแนะนำให้ใช้ไฟฟู่แบบนี้นะครับ มันจะต้านแรงลมได้ดีนะ เวลาที่เราทำงานเปิดพัดลมอย่างเงี้ย เวลาที่เราใช้ไฟแช็กเนี่ยมันจะไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นไฟเนี่ยมันจะต้านแรงลมได้ดีนะครับ เราก็จุดปลายเชือกทั้งสองฝั่งแบบนี้ พอจุดเสร็จแล้ว ให้เอาปลายเชือกเนี่ยมาจี้เข้าหากัน หรือว่าเอามาต่อกัน เอามาต่อกันแบบนี้ แค่นี้มันก็แน่นนะครับแค่นี้คือแน่นมากเลยนะ คือเมื่อเราจี้ ปลายเชือกหากันแล้วต่อเรียบร้อยมันก็จะเป็นตัวสร้อยในลักษณะแบบนี้ จากนั้น เราจะทำให้มันเป็นทรงวีนะครับ ให้เราไปตัดในส่วนของเชือกเทียนมาสีไหนก็ได้นะ ขอย้ำว่าสีไหนก็ได้ตัดมาในความยาวประมาณ30เซนติเมตรนะครับ เมื่อเราตัดเชือกเทียนมาแล้ว30เซนจากนั้น ให้เราเอาเชือกเทียนเนี่ยมาสอดเข้าตรงรูเข็ม แบบนี้ สอดเข้าในลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้ เมื่อเราสอดเข้าเสร็จแล้วทีนี้ทุกท่านสังเกตดู อันนี้คือรอยต่อเชือก ที่เราต่อนะครับ ให้เราแทงเข้าไปตรงนี้ เนี่ยครับ แทงเข็มเข้าไปตรงรอยต่อ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นห่วงเห็นไหมมันจะเป็นห่วงพระ คือมันจะเป็นห่วงตัวนี้ ท่านเห็นไหมมันจะเป็นห่วงตัวเนี้ยทีนี้คือการแทงเข็มเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราจะเอาห่วงเล็กห่วงใหญ่ขนาดไหนเราก็มากะระยะดูเนี่ยห่วงเท่านี้สวยไหมถ้ามันสวยแล้วเราก็แทงเข็มเข้าไปตรงนี้ใต้รอยต่อเนี่ยนะครับ แทงแบบนี้นะ มาแทงแล้วก็ดึง นะครับดึงแบบนี้เลย ออกแรงนิดๆแล้วก็แบ่งครึ่งเชือกให้เรียบร้อยเมื่อดึงมาแล้ว จากนั้น ให้เรามาแทงด้านบนก็คือแทงสวนกลับไปอย่างนี้นะครับ ช้าๆนะระวังเข็มทิ่มมือนะครับ เนี่ยนะครับ แทงมา ออกแรงนิดนึงนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไว้แล้วก็ดึงฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเราสอดมาแบบนี้แล้วให้เราสอดลงไปตรงรูนี้ รูห่วงนะครับจากนั้นก็เอาเข็มออก เมื่อเอาเข็มออกแล้วทุกท่านดูตรงนี้นะ เมื่อเราเอาเข็มออกแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นให้เราดึงเชือก แบบนี้นะครับ มันก็จะหุบเข้าหากันเห็นไหมว่ามันจะเป็นลักษณะทรงวีแล้วนะ ทีนี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้จับแบบนี้นะนิ้วกลางกับนิ้วโป้งหนีบไว้นิ้วชี้สองฝั่งให้ชี้ออกมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ให้เอาฝั่งที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยข้ามมาฝั่งขวาแบบนี้ ฝั่งที่อยู่ขวาเนี่ยให้เอาทับเส้นซ้ายมือแล้วก็ลอดใต้ตัวสร้อยมาแล้วก็มาโผล่ขึ้นตรงบ่วงแบบนี้ เห็นไหมทุกท่านเห็นไหมเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการมัด ใช้มือของเราประคองเนี่ยมัดแบบนี้ แล้วทีนี้ให้จับเหมือนเดิมจับแบบนี้นะครับแล้วก็เอาฝั่งขวาข้ามมาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายทับฝั่งขวาแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องทำให้มันสวยมากนะค่อยๆทำนะครับไม่ต้องสวยมาก แล้วทีนี้ก็เอาซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอาให้มันสวยมากนะครับเอาแค่แบบ เนี่ยแค่นี้ ผมจะมัดแค่3รอบพอ มัดแค่3รอบแบบนี้นะ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วให้เอากรรไกรมาตัด ให้ปลายเชือกเหลือประมาณ3มิลลิเมตร ประมาณเราก็ได้ไม่จำเป็นต้อง3มิลเป๊ะๆนะครับ จากนั้นให้เราจุดปลายเชือกการจุดนะเปลวไฟจะต้องโดนส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับอย่าให้มันไปโดนส่วนอื่นนะ จุดแล้วก็มือกดไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ขึ้นรูปเสร็จแล้วผมบอกกับทุกท่านแบบนี้นะ ว่าแค่นี้คือแข็งแรงมาก ยังไงก็ไม่ขาดยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่าเราเย็บนะครับเราเย็บสอดกลับไปกลับมาตรงรอยต่อของเชือก พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มามัดอีก3รอบ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันแข็งแรงมากมันจะไม่ขาดอย่างแน่นอน ทีนี้ เมื่อเราจบขั้นตอนการสำคัญไปแล้วเราจะมาดูอีกขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้คือการเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรา นะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนถักตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปสอนถัก ขั้นตอนต่อไปกันเลยก็คือเราจะถักตรงนี้เก็บรายละเอียดงานนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปตัดในส่วนของเชือกเทียนสีแดงมา ตัดมาเลย1 เมตรนะครับตัดให้มันเหลือไว้ดีที่สุดทำไมต้องเหลือไว้นะก็คือฝั่งนึงเราจะเกี่ยวเข้ากับในส่วนของไม้หน้าโต๊ะของเราในลักษณะแบบนี้ อีกฝั่งนึงเราจะมัดใส่ที่เอวของเรา เราจะมัดใส่ที่เอวของเรานะเดี๋ยว คือผมเนี่ยจะมีเชือก ที่ผมเอามามัดเอวของตัวเองไว้นะครับ ทำเหมือนเข็มขัดนั่นแหละเนี่ยเอามามัดใส่เอวของตัวเองไว้ เราจะใช้เป็นเชือกเทียนก็ได้เชือกร่มก็ได้นะครับเราตัดมาให้มันรอบเอวของเราจากนั้นเราก็ทำการมัดปมแบบนี้ไว้ เชือกเทียนเนี่ย นะครับเวลาที่เราจะถักเราจะมามัดนอกปม ทำไมถึงทำปมก็คือไม่ให้เชือกเนี่ยสองฝั่งมันวิ่งเข้ามาชนกันนะ ก็เลยต้องถักปมไว้ จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยไปตัดในส่วนของ เชือกเทียนสีแดงมาในความยาว 30 เซนติเมตร 2 เส้น ตัดมาจำนวน 2 เส้นแบบนี้ ทุกท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับ เส้นหนึ่งให้จับแบบนี้ เอาขึ้นเส้นแกนเอาขึ้นทับแบบนี้แล้วก็โค้งลง แบบนี้ นี่นะครับ อีกเส้นหนึ่ง เอาลอดใต้เส้นแกนแล้วก็ โค้งขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับเราก็จะได้เชือกทั้งสองฝั่งจากนั้นให้จับไขว้กันฝั่งไหนทับฝั่งไหนก็ได้นะ ให้จับไขว้กันเมื่อเราจับ สองมือในลักษณะแบบนี้แล้วให้เราหงายมือขึ้น หงายมือขึ้นแล้วเราก็เอามาแบบนี้นะครับ ม้วนกับตรงไอ้ตัวเส้นแกนขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเส้นแกนเนี่ยจะต้องให้เชือกตึงหน่อยนะอย่าให้เชือกหย่อนเด็ดขาดนะครับจะต้องตึงตลอดเวลา ทีนี้เราก็ทำแบบนี้นะครับ ดึงมันเข้ามา ดึงมันเข้ามาก็คือเราถักตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้มันมาปิดทับตรงนี้นะครับ เป็นการเก็บรายละเอียดเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเราเพิ่มมูลค่าให้กับตัวชิ้นงานของเรา เราก็เอามาวัดดูว่าไอ้เชือกสองฝั่งเนี่ยที่มันวิ่งคู่ขนานเส้นแกนเนี่ย มันครอบไอ้ตัวสีน้ำเงินนี้หรือยัง เมื่อมันครอบเสร็จแล้วจากนั้น ให้เราจับเชือกเป็นแนวคว่ำมือสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ โค้งลงแบบนี้ นี่นะครับเห็นไหม แล้วก็ดึงเชือกเข้ามาจังหวะการดึงพร้อมกันตึกตึกตึก แล้วก็ดึงเสร็จจับไขว้ พอจับไขว้ปุ๊บให้จับเชือกสองฝั่งนะแล้วก็หงายมือ ทำแบบนี้นะครับ หงายมือ แล้วก็มาดึงเข้ามาแล้วก็จัดให้มันวิ่งคู่ขนานกันไป จากนั้นเราก็คว่ำมือเอาทีละฝั่งนะ คว่ำมือแบบนี้จะได้ชัดๆกัน เนี่ยนะครับ เวลาดึงทีละฝั่งแบบนี้ก็ได้แบบนี้ค่อยๆดึง นะครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหม แล้วพอเราดึงเสร็จปุ๊บเราก็จับไขว้กัน ไขว้กันก็ทำเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ เราก็จะถักแบบนี้นะจนกว่ามันจะ รอบตัวนี้เดี๋ยวเราก็ถักกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะ ผมอยากให้ทุกท่านทำเป็นนะครับ อาชีพนี้ช่างยังไม่เยอะเลย ถ้าใครทำได้ผมบอกเลยว่า ท่านอาจจะเป็นเจ้าแรกๆในไทยนะครับที่ถักสร้อยพระขาย เหมือนผมนี่แหละนะครับ พอผมมีความรู้มานิดนึงผมก็มาทำคลิปสอนทุกท่าน ผมไม่อยากเป็นคนเดียวผมอยากให้ทุกท่านเป็นด้วย เมื่อเราถักมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะวัดให้เลยนะว่าถักมาในความยาวเท่าไหร่ว่ามันจะล้อมนี้นะครับ จะวัดให้เลย วัดแบบนี้นะครับ ให้ถักมาในความยาวประมาณ 2.5 เซน 2.5 เซนติเมตรนะแบบนี้เลยนะครับ วัดให้แบบนี้นะ 2.5 เซนจากนั้นให้เราตัดปลายเชือกทิ้ง ปึ๊บเนี่ย ตัดปลายเชือกทิ้ง แล้วก็ ตัดออกมาถอดออกมาแบบนี้ ปลายเชือกเนี่ยที่เราตัดทิ้งให้มันเหลืออยู่ฝั่งละ1เซนติเมตรนะครับประมาณนี้แล้วก็พับเข้ามาด้านในในลักษณะแบบนี้ พับปลายเชือกเข้ามา ทุกท่านเห็นไหมเวลาที่เรา ถักเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้แต่ทีนี้เวลาเราเก็บปลายเชือกเนี่ยเราจะเอาเข้าด้านในแบบนี้ เวลาที่เราประกอบ เราก็จะเอามาใส่แบบนี้ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นเราก็เอามือประคองไว้ แล้วก็เอาเชือกตัวเส้นแกนเนี่ยมามัดกัน มัดเหมือนกับเรามัดเชือกทั่วไปเหมือนกับมัดถุงแกงนี่แหละนะครับ มัดทั่วไป นะไม่ใช่ถุงแกงดิถุงหูหิ้ว นะครับ แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะผมเรียกถุงหูหิ้วแล้วกันมี2หูนะครับ แบบนี้นะครับมัด2รอบนะ บนก็2รอบล่างก็2รอบ มัดแบบนี้เมื่อเรามัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาจัด มาดูว่ามันโอเคไหมมันสวยไหมจัดให้มันสม่ำเสมอกัน พอเราจัดมันสม่ำเสมอกันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ดึงเชือกเข้าแบบนี้นะครับ ก็ค่อยดึงเข้านะทั้งบนและล่างนะครับ อย่าเพิ่งดึงฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นนะให้ค่อยๆดึงเข้าพร้อมๆกัน นะครับเห็นไหมมันจะรัดเข้าแบบนี้ ดึงเข้ามาแบบนี้ ทีนี้ก็มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด เห็นไหมครับ จากนั้นปลายเชือกเนี่ยเราจะพับเข้ามาด้านในแบบนี้ พับด้านบนก่อนนะพับเข้ามาแบบนี้ เมื่อเราพับเข้ามาเสร็จแล้วให้เราตัด ตัดให้ปลายเชือกเนี่ยมันมาชนฝั่งนี้นะครับ ตัดให้ปลายเชือกเนี่ยมันมาชนฝั่งนี้นะแบบนี้ เห็นไหม จากนั้น ด้านล่างก็พับขึ้นด้านบนทีนี้พับขึ้นแบบนี้ มือก็จิกกดไว้ ก็ตัดปลายเชือกเหมือนกัน ปึ๊บประมาณนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะมาถักลายแบนเพื่อปิดตรงนี้ซึ่งผมจะใช้ในส่วนของสีเหลืองกับสีน้ำเงิน นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้าย ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวชิ้นงานของเราเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเราเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันต่อเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ สำหรับตรงจุดนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของเชือก เทียนสีเหลืองนะผมจะใช้สีเหลือง คือผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเส้นแกนเนี่ยผมจะตัด คือผมไม่ได้วัดหรอก ผมจะกะเลยว่าผมจะต้องตัดในความยาวเท่าไหร่เพื่อที่จะ ให้มันง่ายต่อการทำงานของผมนะครับ นะเพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการทำงานของผม ผมก็จะตัดมา มัดไม้หน้าโต๊ะแล้วก็มัดที่เอวของเรา จากนั้นให้ไปตัดเส้นที่จะถักมาในความยาวประมาณ30เซนติเมตร ทั้ง2เส้น ให้ตัดสีเหลืองกับสีน้ำเงินมานะครับ เนี่ย2เส้นเส้นละประมาณ30เซน นะผมจะประมาณให้นะไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับ จากนั้นนะครับให้เหลือปลายเชือกฝั่งนี้เหลือไว้สักประมาณ5เซนติเมตร แล้วเอามาแนบใส่กับตัวเส้นแกนแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปหาเศษเชือกมา เศษสีแดงที่ผมตัดออกเมื่อกี้แหละให้เอามาพันไว้อย่างนี้ พันไว้ พันไอ้ตัวเส้นที่เราจะถัก2เส้นเนี่ยให้มันติดกับตัวเส้นแกนนะครับ เนี่ยพันแบบเนี้ยเพื่ออะไรนะเพื่อที่จะ พอเราพันมาเสร็จแล้วให้เราบีบแบบนี้นะครับมันจะติดกันเพราะว่ามันเป็นเชือกเทียนนะ เพื่อที่จะได้ประคองการขึ้นต้น การถักงานของเรา มันจะได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ทีนี้เราจะได้เชือกเส้นที่จะถักมาจำนวน3เส้น เส้นถัก2เส้นนะเหลืองกับน้ำเงินตัวนี้จะเป็นเส้นแกน ผมจะเอาสีเหลืองข้ามตัวเส้นแกนเนี่ย มาฝั่งขวา จากนั้นเส้นสีน้ำเงินให้ทับเส้นเหลืองแล้วก็ลอดใต้เส้นแกนมาแบบนี้ มาโผล่ขึ้นอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ดึงรูดลงมาค่อยๆดึงเอาแค่นี้ก่อน นะทีนี้ให้เอาเหลืองข้ามกลับมาฝั่งซ้ายน้ำเงินทับทุกท่านให้จำไว้นะเราต้องเอาสีน้ำเงินเนี่ยทับสีเหลืองตลอดให้จำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับให้เอาสีน้ำเงินทับสีเหลืองตลอดแบบนี้ แล้วก็ดึงลงมามันจะเป็นลายแบนแล้วทีเนี้ยสีเหลืองก็ต้องเอาข้ามมาเหมือนเดิมน้ำเงินก็ต้องมาทับเห็นไหมครับ น้ำเงินก็จะต้องมาทับเหลืองตลอดแบบนี้ นะครับท่านลองฝึกดูนะ เข้าใจไหมครับผมว่าผมอธิบายให้มันเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยทำเร็วๆแบบนี้นะครับ ทุกท่านทันไหมถ้าไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เนี่ย ทีนี้ เราก็มาแกะไอ้ตัวเชือกสีแดงนี้ออกเลย แกะมันออกพอเราแกะออกแล้วเนี่ย เราก็เอาปลายเชือกมาแล้วเราก็ดึงแบบนี้ทุกท่านเห็นไหมว่ามันจะเป็นลายแบนนะครับ มันจะเป็นลายแบนซึ่งลายแบนตัวเนี้ย มันจะมาปิดตรงนี้นะครับ นี่มันจะมาปิดตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้ว เนี่ยนะครับมันจะมาปิดไอ้ตรงรูเนี้ยที่มันไม่สวยเนี่ยนะครับ เราก็ถักไปก่อน เมื่อเราถักมาได้สักพักหนึ่งจากนั้นให้เราถอดออกมา ถอดออกมาแล้วเราก็มาวัดดู ว่ามันล้อมหรือยังมันชนกันไหม มันชนกันพอดีนะครับ เนี่ยมันชนกันพอดีนะเดี๋ยวให้ทุกท่านดู เนี่ยมันจะชนกันพอดีนะครับเห็นไหมเมื่อมันชนกันแล้วจากนั้น ท่านดูตรงนี้ ให้เราเนี่ยมาตัดปลายเชือกสีเหลืองกับสีน้ำเงินตัวนี้ออก นะครับตัดให้เหลือปลายเชือกสักประมาณ1 มิลลิเมตร เนี่ยประมาณนี้ ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ตัดไม่โดนกล้อง พอตัดแล้วเวลาจุดไฟทีเนี้ยให้เราพับเก็บไอ้ตัวเส้นเมนหลักเนี่ยไว้พับเก็บไว้อย่าให้เปลวไฟไปโดนมันเด็ดขาด ให้เปลวไฟเนี่ยโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินทีนี้ แบบนี้นะครับแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ ตัดแล้วก็จุดไฟเหมือนกัน เราจะตัดแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยนะครับ ตัดมันทิ้งไป เราก็จุดไฟเหมือนเดิม เปลวไฟให้มันโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับ อย่าให้มันไปโดนส่วนอื่นนะถ้ามันโดนส่วนอื่นคืองานของเราจะเสียเลยนะ เนี่ยแบบนี้ จากนั้นเมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้ว ให้เรา นำมาประกอบ ท่านจะเอาฝั่งนี้ ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะหงายขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมจะหงายขึ้นมาแบบนี้นะ ผมจะเอาสีน้ำเงินไว้ตรงกลางนะครับ ก็คือแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็หมุนมา ให้รอยมัดเนี่ยมันอยู่ตรงกันนะครับ ให้รอยมัดมันอยู่ตรงกันนะ เมื่อมันอยู่ตรงกันแล้วเราก็มัดเลยเหมือนมัดถุงแกงนั่นแหละเอ้ย ถุงหูหิ้วเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแบบนี้ เหมือนเรามัดเชือกทั่วไปนะครับ ทุกท่านมัดแค่2ทบนะ มัด2ทบ เราก็มาดูทีเนี้ย เมื่อเรามัดพยุงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาดูมาจัด มันลงร่องของมันสวยดีไหม ตรงไหนที่มันไม่สวยเราก็จัดใส่เนี่ย พอมันลงร่องเรียบร้อยเราก็ ดึงนะครับ มีแรงเท่าไหร่เนี่ยใส่ไปให้หมดเลยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันจะเข้าล็อกของมันพอดี มันจะสวยนะครับ แล้วก็จัดเอามือของเราบีบจัดช่วยหน่อยให้มันสวยงาม ตรงนี้ นะครับ เนี่ยเราดึงมันแน่นแล้ว ให้เราตัดปลายเชือกทิ้งเลย พอดึงแน่น ให้มันเหลือปลายเชือก เหลือไว้สักประมาณ2 มิลลิเมตรไว้จุดไฟนะ ตัดทิ้งไปเลยส่วนเกินนะครับ เนี่ย มันจะเหลือแค่นี้2ปลายแค่นี้ แล้วก็จุดไฟ เนี่ยนะครับ ทีนี้ทุกท่านเห็นไหมว่าเชือกเนี่ยมันจะมีขี้เทียนเล็กๆเนี่ยนะครับ การเก็บขี้เทียนตรงนี้นะครับ ให้ใช้ไฟฟู่เนี่ยเป่าเลย เป่าแบบสายนิดๆนะครับ อย่าไปแช่นะ อย่าไปจี้นะครับ นะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ เนี่ยจี้เนี่ยแบบเนี้ยเป่าปึ๊บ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  สายหน้าสายหลังนะครับ เหมือนเราสายเอวนั่นแหละเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมว่าเชือกเนี่ยมันจะเงาวับเลย มันจะไม่มีขี้เทียน และนี่ก็คือ การถักสร้อยพระแบบง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่าง่ายมากนะ ใช้เวลาเส้นหนึ่งเนี่ยไม่ถึง30 นาทีนะ เนี่ย อุปกรณ์ ผมมีพร้อมให้กับทุกท่าน ถ้าท่านไหนอยากจะฝึกทำตามนะครับ สามารถสั่งอุปกรณ์ได้ นะ ผมมีอุปกรณ์ รอ support ทุกท่านอยู่ เนี่ยนะครับ แค่นี้ก็ ถักให้ลูกให้หลานให้ญาติให้เพื่อนนะครับ เป็นของฝากของขวัญปีใหม่สงกรานต์ ดีนักแลนะครับ เป็นงานฝีมือเป็นงานที่เราทำด้วยตัวเอง มันจะมีความภาคภูมิใจ นะครับ ชิ้นงานที่เราได้รังสรรค์ขึ้นมาเองเนี่ย มันจะมีคุณค่าในตัวของมัน นะ ถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะฝึกทำตามแบบนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมได้เลย ผมมีอุปกรณ์คอย support ทุกท่าน ถ้าอยากได้อุปกรณ์ไปฝึกราคาแค่หลักร้อยไม่ได้แพงเลยนะครับ ลงทุนกับตัวเองเพื่ออนาคต เพื่ออาชีพที่ยั่งยืน ผมเชื่อเหลือเกินว่าอาชีพถักเชือก จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แก้เหงาวัยเกษียณของเราได้ดีทีเดียวนะครับ วัยเกษียณไม่จำเป็นต้องไปทำเกษตรนะ มาถักเชือกก็ได้ นั่งอยู่ในร่มลมเย็นๆสบายๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดหัวใจให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ